สวัสดีค่ะนุ้งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุ้งหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุ้งหนิงก็อยู่กับรถ4ประตูรุ่น XLS ค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 899,000 แต่ออกมาที่หล่อลงตัวมากๆเลยนะคะ กับเฉดสีดำตัดเฉดสีแดงนั่นเองค่ะ ทรงนี้นะคะเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ จะแต่งทรงรถยกรถเพิ่ม 2 นิ้วด้วย เดี๋ยวหนิงจะพาชมเลยว่าเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราทำเป็นทรง Raptor แบบนี้เลยนะคะ ฟอนต์ Ford FORD สีดำขอบแดงค่ะ พร้อมกับไฟ 3 จุดดวงใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็มีไฟ AUX นะคะ สวยๆ เท่ๆ แบบนี้ด้วยค่ะ คอไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟ LED ทรง C-cam สวยๆ จากโรงงานเลยค่ะ ด้านบนนะคะ เราเลือกใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ two-tone 3 สีเลยนะคะ ก็คือสีดำด้านตัดดำเงานะคะ พร้อมกับรูปกระทิงและขีบด้านข้าง ซึ่งเราสั่งสีพิเศษเป็นสีแดงนั่นเองค่ะ ชายกันชนหน้าเหล็กของ Outlander นะคะหล่อจัดเต็มลงตัวแล้วก็ปกป้องตัวรถด้วยค่ะ พร้อมกับไฟแบบ double light นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวในตัวเลยนะคะ ดีไซน์เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทั้งซ้ายและขวาสวยงามมากๆนะคะ ชายด้านล่างนะคะ ก็ขอลากจูงนะคะ สั่งทำเป็นสีแดงพิเศษเลย พร้อมกับกันแคลงนะคะ เราใส่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อปกป้องใต้ท้องรถค่ะ คันนี้นะคะจะแต่งทรงรถยกรถเพิ่ม 2 นิ้วนะคะ พร้อมกับใส่ซุ้มล้อสีดำด้านแบบนี้เลย ทรงมีหมุดนะคะ คุณลูกค้าเลือกได้ จะเป็นแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ใส่ล้อแม็กขอบ 20 ค่ะ เลือกเป็นลายมาเวลนะคะ สีดำขีบแดงแบบนี้ แล้วก็รัดด้วยยาง oversize นะคะ ซีรีส์ 33 x 12.5 R20 ค่ะ เป็นยาง all terrain วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะ ไม่ว่าจะ on road หรือว่า off road ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ปีกนกปรับองศาใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อลดปัญหาการกินหน้ายางค่ะ ที่สำคัญแข็งแรงแล้วก็ทนทานเป็นที่นิยมมากๆด้วยค่ะ ด้านข้างนะคะ เป็นลวดลายสติกเกอร์นะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ได้ดั่งใจเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ คุณลูกค้า request ว่าขอเป็นรูปตัวม้าสีแดงแบบนี้นะคะ จัดให้เลยค่ะชายด้านล่างนะคะ จะเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hamer ค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นที่นิยมด้วยค่ะ พร้อมกับมีโลโก้รูปตัว H นะคะ ตามดีไซน์ของแบรนด์เขาเลยค่ะ แล้วก็เนื้อขึ้นบันไดนะคะ จะเป็นแบบเนื้อทรายนะคะ จะมีความละเอียดละเอียดนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็กันลื่นด้วยนะคะ เวลาเราจะขึ้นลงบันไดนั่นเองค่ะ ด้านบนนี้นะคะ เป็นแร็คหลังคาของ Hamer ค่ะ พร้อมกับไฟ LED ส่องสว่าง 3 ทิศทางเลยนะคะ สามารถที่จะส่องสว่างทั่วทั้งฝาเลย เวลาเราเข้ากิจกรรมออฟโรดนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถที่จะกดสวิตช์ on ได้นะคะ ก็คือเปิดไฟค้างไว้เลย หรือว่ากระพริบไฟให้ถี่ขึ้นนะคะ หรือว่ากระพริบไฟให้ห่างลงก็แล้วแต่เรานะคะ จะถี่หรือจะไม่ถี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ roll bar ของ Outlander นะคะ ดีไซน์สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มีมาให้ครบค่ะ แล้วก็ไฟส่องซ้ายขวานะคะ จัดเต็มค่ะ เสริมหล่อกับแผ่นปิดท้ายฟอร์ดนะคะ background สีดำด้านตัวฟอร์ดสีดำขอบแดงแบบนี้ กล้องมองหลังนะคะ มีมาคู่ตัวโรงงานค่ะ เขาจะอยู่ตรงโลโก้ด้านท้ายนั่นเองค่ะ ตัว Ranger อะคริลิกสีแดงใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับกันชนท้ายเหล็กค่ะ เรียกได้ว่าหล่อดูดีจัดเต็มมากๆนะคะ พร้อมกับหมุดลากนะคะ แบบนี้ค่ะ เพื่อเอาไว้ลากกิจกรรมนะคะ เวลาที่เราต้องการลากเรือลากเจ็ตสกีนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถใช้งานง่ายมากๆค่ะเดี๋ยวหนิงจะเปิดพามาชมภายในตัวรถเปิดประตูมาดูกันเลยค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะผ้าสีดำทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ พร้อมกับพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบานะคะ เมื่อเราขับความเร็วต่ำเพื่อลดอาการเมื่อยล้าของการขับขี่ค่ะ และพวงมาลัยเขาจะหน่วงหนักขึ้นนะคะ เมื่อเราขับความเร็วสูงนะคะ เพื่อทำให้เรารู้สึกจับพวงมาลัยกระชับมากขึ้นค่ะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะ ขนาด 10 นิ้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto นะคะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดให้พละกำลังสูงถึง 170 แรงม้าค่ะ สามารถขับแบบกึ่ง manual ได้นะคะ ก็คือกดปุ่มลบนะคะ เพื่อ change เกียร์ลง 6 5 4 3 ลงมาเรื่อยๆนะคะ หรือว่ากดปุ่มบวกนะคะ เพื่อเพิ่มเกียร์ขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 แบบนี้เลยค่ะ ภายในนะคะจะมีแอร์แบ็กด้วยกันถึง 6 จุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ แล้วก็ตรงเบาะนะคะ ทั้งฝั่งซ้ายและขวาค่ะ แล้วก็ม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายค่ะ เป็นรุ่นยอดนิยมแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่นหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า 4 ประตู XLS คันนี้นะคะ แต่ออกมาได้หล่อโดดเด่นไม่เหมือนใคร กับเฉดสีดำแดงแบบนี้นะคะ ใส่เส้นเหล็กทั้งคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าบันไดข้าง แร็คหลังคาด้านบน แผ่นปิดท้ายฟอร์ดกันชนท้ายเหล็ก roll bar ซุ้มล้อนะคะ ใส่ล้อแม็กขอบ 20 จะแต่งทรงรถยกรถเพิ่ม 2 นิ้วนะคะ เราต้องศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับ 4 ประตูคันนี้นะคะ 4 ประตูรุ่น XLS มีหลากหลายสีสันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำเงินนะคะ ชอบแบบไหนก็ติดต่อน้องหนิงได้ค่ะ น้องหนิงผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ยินดีที่จะให้บริการค่ะ โทรมาพูดคุยกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ